ก็มีนัด หนุ่มสองหนุ่มอะค่ะ <laughs> หนุ่มน้อยสองหนุ่ม <laughs> อันนี้เป็นเพื่อนเนี่ย หล่อทั้งคู่กินกันไม่ลงไอ้นี่นี่เอามาเป็นพ็อปเลยไหมเออเข้าไลฟ์สดเลยเห็นไหมจะได้รู้ว่ามาเตะฟุตบอลใช่ไหมต้องมีฟุตบอล <laughs> นี่ขออนุญาตแพลนกล้องนิดหนึ่งเฟซนี่เพื่อนพี่ทีค่ะทุกคนนี่หล่อเหมือนกันเลยไม่กินกันไม่ลงเลยนะคะความหล่อ <laughs> ความหล่อกินกันไม่ลง เดี๋ยว <laughs> ใครชื่อฟ้าเหรอ
ตินะเขาชอบน้ำฟ้า
จริงเหรอ
ไม่ไม่มีทางน่าเกลียด
มีแฟนหรือยังครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ไม่มีครับ
คุณธีริศคุณธีริศมีแฟนหรือยังครับ
แต่ชื่อน้ำฟ้า ไม่ไม่น่าเกลียดมากเลย
โอ้โห
ตอนแสดงละครนะเขาได้รับบทเป็นนางยักษ์
จริงดิ
น่าเกลียดมากเลย
โอ้โห